เฮ้ยสร้างสร้างสร้างอุ้ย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 
ไปไปไปเร็วๆแดด ผู้ใดฮ้อนแดด
กลัวกลัว แม่นต้องมาแต่เช้า
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้ถึงกับฮ้อนนะ
แต่ว่ายายสวยอยากมาเวลานี้เลย เห็นเหมือนแล้วอ่ะ
มันสุดได้เหรอเนาะ
แม่นค่ะมันไก่ที่
เออ
มามาเร็วเร็วเร็ว
เก่งจังเลยใครล่ะ ไหนพี่พลอยตียังลูก น้องเพชรเก่งจังเลย มา มาน้องเพชรตีทางนี้หน่อย ตีเลย เอาตีลูกตี เอาหนึ่ง เออ ไป
มามามา
ไปไปหาป้า
ป้านี่
มาว้าว มงวันหนึ่ง เอาตีแรงๆ โอ้ไม่เอา เพิ่นผู้นี้เพิ่นซ้ำอ่าง แน่เพิ่นบอกว่าฮ้อนฮ้อน เพิ่นบ่เอา ง่ายๆไป ให้เราเพชร เพชรตีดังนี้ดี น้องพลอยบ่มีแฮง พยายาม นี่ เอา ถึงไหมลูก ไม่ถึง เออ เอ้ย
ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้
ฮ้อน
มา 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 มา
ฮ้อนบ่ไหวเพิ่นผู้นี้
บังเงาให้ ใกล้ถึงแล้ว นู่นเดี๋ยวเราจะไปโบสถ์ตรงนั้นกัน
บ่ถึง โอ้ย สะหอนมือบ่ โอ้ย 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 ว่าถึงลูกไป ว่าถึง อ่ะ เออ เออ ก็ปั่นใส่เลย
นี่ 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 นี่
ความพยายาม เออ จ้า สาธุ
มาเบิ่งหลานสาธุ
เออ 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 มัด เอิด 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 มัด
ของอันนี้มันจะลูกมวนเหรอ
หาพี่ละ
เอาหนึ่ง
อ่ะ หนูสาธุก่อน หนูสาธุใส่หัวก่อน สาธุ
ถ่ายกับพี่
เอาไปกับพี่ ให้น้องเสียบตรงนั้นนะ อะไรลูก
แดด
เบี้ย
ไปเสียบไป ไปเสียบไป
เสียบนี่ เสียบ เสียบ เสียบมาป้านี่ โอ้โห
จ้าก่อนลูก จ้าก่อน
จ้า
โอ้ อ่ะ หนูไปเสียบ หนูไปเสียบไป เสียบเด้อ อ่ะ เสียบ เสียบลูก เออ เออ เอาเสียบตรงไหน เออ เสียบตรงนั้นแหละ เออ อ่ะ อ่ะ เออ ทุจ้าด้วยลูก ทุจ้าด้วย จ้า
ไปเร็ว
โอ้ย อย่าไปดึงออกลูก
พอแล้ว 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 พอแล้ว
มา มา เก็บมา
ไป ไป
มาทำบุญให้พ่อกับแม่ด้วย
ไป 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 ไป